เราเกิดมาแล้วก็ต้องแบกสิ่งต่างๆไว้บนบ่า ทั้งเรื่องครอบครัว การงาน ความคาดหวังของตัวเองและคนรอบข้าง จนบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรจำเป็นต้องแบก อะไรควรวางลง ความเหนื่อยล้าหลายอย่างไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่มาจากใจที่ไม่ยอมวาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องทอดทิ้งทุกสิ่ง ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ แต่หมายถึงการไม่ยึดมั่นถือมั่นจนใจถูกพันธนาการ เหมือนคนที่กำลังถือก้อนหินร้อน ถ้าไม่วางก็ยิ่งแสบร้อน แต่ทันทีที่วางลง ความเจ็บปวดก็หายไปเอง การปล่อยวางเป็นศิลปะของใจ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการฝืนใจ แต่คือการเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อเห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่คงอยู่ และไม่ใช่ของเรา ใจจึงค่อยๆวางได้เอง บางครั้งเราปล่อยวางไม่ได้ เพราะเข้าใจผิดว่าการวางคือการแพ้ แต่แท้จริงแล้ว การวางคือการให้ใจกลับมาเป็นอิสระ ถ้าเราเจ็บจากคำพูดของใครสักคน เรามักคิดว่าต้องเก็บเอาไว้นานๆเพื่อเตือนใจหรือเพื่อตอบโต้ แต่แท้จริงแล้ว การวางคือการไม่ให้คำนั้นมามีอำนาจทำร้ายเราต่อไปอีก พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยเปรียบไว้ว่า ใจที่ไม่ปล่อยวางก็เหมือนคนแบกสัมภาระหนักขึ้นภูเขา เดินไปก็เหนื่อยไป แต่พอถึงยอดเขา กลับไม่รู้สึกถึงความสุขเลย เพราะใจมัวแต่ทุกข์จากการแบกสิ่งเกินจำเป็น แต่ถ้าวางสัมภาระลงตั้งแต่กลางทาง การเดินก็จะเบาสบาย และยังพอมีแรงชมวิวสวยๆระหว่างทางด้วย ศิลปะของการปล่อยวางคือการเลือกว่า อะไรควรอยู่ อะไรควรไป อะไรควรทำต่อ และอะไรควรพอเสียที ไม่ใช่เพราะเราละเลย แต่เพราะเราต้องการดูแลใจให้มีพื้นที่ว่างพอสำหรับความสงบ การฝึกปล่อยวางทำได้ด้วยสติ เช่นเมื่อความคิดหนึ่งเกิดขึ้น เราเห็นมัน รู้ว่ามันมา และไม่ต้องไปจับหรือผลักไส เพียงแค่ยอมรับแล้วปล่อยให้มันหายไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปผลัก มันจะลอยไปเอง เมื่อเราเริ่มวางสิ่งเล็กๆได้ ใจก็จะค่อยๆรู้จักความเบา และเมื่อถึงวันที่ต้องวางสิ่งใหญ่ เช่นความผิดหวัง ความสูญเสีย หรือแม้แต่ชีวิตที่กำลังจะสิ้นสุด ใจก็จะค่อยๆวางได้ด้วยความเข้าใจ ดังนั้น การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนอิสระให้กับใจ คือการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ถูกอดีตหรืออนาคตรั้งไว้ และนั่นแหละคือศิลปะที่ทำให้ชีวิตเบาลง ถ้าธรรมะในวันนี้พอจะเป็นประโยชน์ต่อใจ ฝากแชร์ ส่งต่อให้ใครที่คุณรัก หรือใครที่กำลังเหนื่อยกับการแบกเกินจำเป็น แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณพร้อมที่จะวางก้อนหินร้อนที่อยู่ในมือหรือยังครับ